สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโตหลงกรุงจะนำท่านผู้ชมย้อนยุคไปในปีพุทธศักราช 2427 กันหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเหรียญดีมีมงคลมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะไกลตัวกันหน่อยนะครับ นี่ก็คือ เหรียญปราบฮ่อนะครับ แต่เหรียญนี้ใช่ว่าจะเป็นเหรียญปราบฮ่อรุ่นที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรด สร้างเพื่อเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในสมัยก่อนนะครับ ที่มีราคา1.2 ล้านถึง2 ล้านไม่นะครับอันนี้ แต่ว่าเป็นเหรียญชนิดหนึ่งที่ผมได้มาครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปกลมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 นะครับ พระพักตร์เสี้ยวผินพระพักตร์ไปทางด้านขวานะครับ มีพวงมาลัยรองรับ เบื้องบนเป็นแถว มีอักษรตามแนวของเหรียญข้อความว่าจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ เลยมาอยากรีวิวกับท่านผู้ชมครับว่า เหรียญนี้นั้น จริงๆแล้ว เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเพื่อ พิธี อะไรสักอย่างหรือ เป็นเหรียญสตังค์แต่ก็ไม่ได้กำหนดว่า เป็นกี่สตังค์นะครับ1 บาทหรือ1 สลึงหรือว่ายังไงนะครับ แต่จากที่ผมหาข้อมูลนะครับ ไปเจอท่านอยู่ท่านหนึ่งนะครับได้ลง ข้อมูลเอาไว้นะครับ ชื่อท่านพอพงษ์ดาวเรืองนะครับ แกก็ลงข้อมูลไว้ว่าเหรียญนี้จริงๆแล้วมีด้วยกัน3เหรียญ3ยุคนะครับ แต่จะเป็นเหรียญปลอมนั้นหาใช่ไหม ไม่ใช่เป็นเหรียญเกนะครับอันนี้ เหรียญอันนี้นะครับ หาข้อมูลค่อนข้างยาก ผมก็เลยนำมาพูดคุยนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดมีนะครับ เม้นคุยกันได้นะครับ ขอแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นรูปพระ จริงๆไม่ใช่พระสยามเทวานะครับ อาจจะเป็นเจ้ากรมนายกองหรือพระราชาจริงๆแล้วพระสยามเทวาท่านเป็นเทวดาคงไม่มาปรากฏ แบบนี้แน่นอนนะครับนะอันนี้นะครับ อันนี้ก็ท่านพอพงษ์ดาวเรืองท่านก็มีความคิดเห็นเหมือนผมเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีพระแสงของ้าวนะครับ แล้วก็มีควานช้างอยู่ท้ายช้างคนหนึ่งนะครับ เบื้องบนของรูปนั้นก็มีอักษรตามแนวรอบ เหรียญนะครับเป็นข้อความปราบฮ่อนะครับ แล้วก็มีตัวเลข 1239 1247 แล้วก็ 1249 นะครับ แต่ขออนุญาตเล่าเรื่องคร่าวๆประวัติของเหรียญปราบฮ่อให้สักนิดนะครับเผื่อน้องๆชนรุ่นหลัง เข้ามาดูจะได้มีข้อมูลนะครับเพราะสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะมีข้อมูลน้อยขึ้นทุกวันแล้วนะครับ จริงๆแล้วเหรียญปราบฮ่อที่แท้จริงนะครับ มีการผลิตเพียง500เหรียญเองนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2436 นะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้โปรดสร้าง เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นการบำเหน็จความดีความชอบนะครับแก่ผู้ที่ไป รับราชการสงครามปราบฮ่อเมื่อปีพุทธศักราช 2427 นั่นเองนะครับ เหรียญนี้ก็เลยเรียกว่าเหรียญปราบฮ่อนะครับ สมัยนั้นนะครับหรือจีนฮ่อนะครับ มีการสู้รบกันนะครับ แล้วก็มีประวัติว่าเหรียญนี้นะครับ ได้เริ่มพระราชทานครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 กันยา พ.ศ. 2441 นะครับซึ่งจำนวนที่มอบนั้นแค่ จำนวนที่พระท่านทรงพระราชทานมีแค่49 คนเองนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับที่มีลงข้อมูลไว้นะครับนะซึ่งข้อมูลก็ค่อนข้างหายากจริงๆนะครับท่านผู้ชม เอาละครับก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับ เพราะเหรียญนี้ใช่ว่าจะทำมาเพื่อ ปลอมเหรียญรุ่นปราบฮ่อนั้นคงไม่ใช่แน่นอนนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับว่าอาจจะทำมาสร้างมาเพื่อ มอบในพิธีการ อะไรสักอย่างหรือเป็นเหรียญสตังค์นะครับแต่ว่าณขณะนั้นยังไม่ได้ กำหนดออกมานะครับว่ากี่สตังค์กันแน่นะครับ จากเหรียญแล้วนะครับเหรียญอันนี้นะครับจะมีฟันเฟืองด้วยนะครับซึ่งก็แสดงว่าน่าจะเป็นยุคหลังๆแล้วนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือเป็นอาวุธของศัตรูนะครับนั่นหมายความว่าช้างเหยียบ ปราบศัตรูอาวุธยุทโธต่างๆเรียบร้อยนะครับนี่มีหอกมี อาวุธมีดาบนะครับช้างก็เหมือนเราชนะศัตรูได้อย่างราบคาบนะครับ ภาพคมชัดสวยงามนะครับนะ เอาละครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเช่นไรก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนกันหรือใครมีส่งมาดูกันได้นะครับที่ Facebook ช่องโตหลงกรุงนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ